ชุมชนเสื่อมโทรมแบบนี้จะใช้ลูกค้าโทรศัพท์มือถือกลุ่มเป้าหมายของเราหรอคะเสียเวลาเปล่าค่ะ
ผมถือว่าลูกค้าทุกคนคือผู้มีพระคุณของเรา คุณพิมพ์ คุณอย่าดูถูกใครให้ผมได้ยินอีกนะ สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า ผมเป็นตัวแทนจากมือถือฟินิกซ์จะขอเวลาคุณลุงคุณป้าสักสองสามนาทีสอบถามข้อมูลเล็กๆน้อยๆได้ไหมครับ
เจ้าคือเว้าหยังอ่ะฟังบ่ฮู้เรื่องเพิ่นเว้าอีหยัง
ฮัลโหล
อ้าวโอ
เออรู้จักกันด้วยเหรอคะ
บ้านโออยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ ที่เนี่ยนะถิ่นโอเอง
ตอนนี้พี่กำลังสำรวจข้อมูลลูกค้าที่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ แต่คุยยังไงก็คุยไม่รู้เรื่องโอช่วยไปล่ามให้พี่หน่อยได้ไหม
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวโอเป็นล่ามให้ อยู่นำกันจักคน
อยู่สองคนเลยจ้ะ
ป้าเขาขอค่าคำตอบสองร้อยครับ
สองร้อยได้สิ
ถามแค่นี้ต้องเสียเงินด้วยเหรอนี่คุณคุณคุณคะคุณคุณ
อย่างลูกทั้งหมดห้าคน
อีกแล้วเหรอคะคุณ
โอ้ทำอะไรอ่ะ
เอาอุ่น
ฉันต้องขอโทษแทนโอด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณอุ่นใจ
คุณจอมทัพน่าจะเอาเรื่องเด็กเหลือกขอคนนี้นะคะ
เด็กก็คือเด็ก เขาก็แค่อยากเล่นสนุกสนุกนะ
นึกสนุกด้วยการหลอกลวงเอาเงินคนอื่นโตขึ้นนะคงไม่พ้นอาชีพโจร
นี่ คุณมีสิทธิ์คิดนะแต่คุณไม่มีสิทธิ์ดูถูกหลานฉัน
กลับไปรอผมที่รถเถอะ
แล้วคุณจอมทัพล่ะคะ
ไปสิ
ก็ได้ค่ะ
ผมต้องขอโทษคุณอุ่นใจด้วยนะครับที่เลขาผมเสียมารยาทไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณที่แนะนำจนได้รู้ความจริงบางอย่าง
ความจริง ความจริงอะไรล่ะครับ
พี่เอื้อ อุ่นพาพี่มาอยู่ในทะเล ที่ที่พี่ชอบมากที่สุดไง หลับให้สบายนะพี่เอื้อ
โหคิดถึงพ่อเอื้อเสมอนะครับ
อุ่นรู้แล้วว่าพี่ต้องการอะไร อุ่นจะเรียกร้องความยุติธรรมกลับมาให้พี่เอื้อให้ได้
ตำรวจ ตำรวจ คุณ คุณ นายนักรบ เอาอุ่นคุณนักรบมาถูกยิงนี่
โชคดีนะที่กระสุนแค่เฉียวแขนน่ะ เดี๋ยวลุงจะพยายามวิทยุบอกคนที่ฝั่งโน้นให้
คืนนี้เราต้องติดพายุอยู่บนเกาะจริงๆเหรอคะ
ก็ต้องรอจนกว่าพายุฝนจะสงบไงถึงจะออกเรือตอนเนี้ยมันมีหวังจมกับจมอ่ะ
คุณนักรบอะจะตายไหมอะ
คนใจแคบแบบนี้ ไม่ตายง่ายๆหรอก
ใครเป็นคนทำลายคุณนักรบอะ
ก็ไปสร้างศัตรูไว้เยอะใครๆเขาก็อยากฆ่าทั้งนั้นแหละ อืมแต่แปลกนะ นายนักรบไม่มีอุปกรณ์ไฮเทคติดตัวเลยเหรอ
คงจะตกน้ำตอนหนีคนร้ายแน่ๆเลยครับ
สักเท่าไหร่ ในสาย
ฟื้นแล้วเหรอครับ
อ่ะนี่ไข่เอาไปทำอะไรกินกัน ข้าวก็มีอยู่ในหม้อตรงนู้นน่ะ
ขอบใจลุงมากนะจ๊ะที่อุตส่าห์ให้ฉันยืมเรือไปลอยอังคารพี่ชายโดยไม่คิดตังค์ แล้วยังให้อาหารกับที่พักอีก
ตอนไอ้เอื้อยังมีชีวิตอยู่อ่ะเอื้อเอื้อเฟื้อกับคนจนอย่างข้าไว้เยอะ ตอนมันตายอ่ะชาวประมงอย่างข้าก็ทำได้แค่นี้แหละ
ทำอะไรกันนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมฮะ
ช่วยตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ
เอาอุ่นจะต้มไข่เหรอ
วิธีต้มไข่นะลูกนะเอาไข่ ใส่ลงไปแล้วก็เทน้ำให้ล้นไข่ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักห้านาทีให้น้ำเนี่ยมันเดือดพล่านแต่เสร็จเรียบร้อยก็เทน้ำร้อนเนี่ยทิ้งแล้วก็เอาไข่ไปแช่น้ำเย็นไว้แค่นี้ลูกก็จะได้กินไข่ที่เป็นมะตูมเหนียวหนึบเลยลูก
อืมถ้าผมไม่มีนาฬิกาแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าครบห้านาที
โอ้ถ้าอย่างนั้น ร้องเพลงสิ ร้องสักห้ารอบ แล้วก็พอดีเลยห้านาทีมาร้องเพลงกัน ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
คุณ ผมอยากกินไข่ต้มยางมะตูมอะ
เรื่องมากอยากกินก็ทำเองสิ
ก็ ผมเจ็บแขนนะครับ คุณกับโอเลยช่วยผมทำได้ไหมล่ะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงหรือว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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  อ้าว งงดิคุณนี่ผมจะบอกให้ว่านี่คือเทคนิคพิเศษเลยนะถ้าคุณอยากต้มไข่แล้วได้ไข่ยางมะตูมนะคุณต้องร้องเพลงช้างห้ารอบรับรองว่าได้ชัวร์ จริงๆผมมาช่วยร้องเลยดิมา
ได้เลยโอเค
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวโอ้
อืมได้ไข่ต้มยางมะตูมจริงๆด้วย ต่อไปนี้โอทำไข่ต้มยางมะตูมไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
น่ากินจังเลยครับ
เอาเลยกินเลยลูก กินเลยอืมอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
เอา
ไก่แค่ต้มไข่ ทำไมไม่ให้แม่บ้านทำให้ลูกมาทำทำไม ทำไมชอบสั่งสอนอะไรเรื่องไร้สาระให้ลูกซะจริงอะฮะ
ทำไมอะ ลูกจะใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ถูกต้องตรงไหนอะคุณ
นี่คุณ คุณมันก็เหมือนคนที่ไร้ประโยชน์แล้วก็ตายไปแล้ว คุณรู้จักเหรอว่าคนที่เขามีค่าในสังคมเขาล่ากันเขาประสบความสำเร็จกันเขาใช้ชีวิตกันยังไงคุณรู้เหรอไหนรู้ก็ตอบไปหน่อยสิ มาเน่ ขอโทษนะ ครูพิเศษของลูกมาละลูกฉันต้องเรียนฟิสิกส์เพิ่ม
เป็นอะไร
อ๋อ เปล่า กินข้าวอ่ะ
เอาอุ่นคุณนักรบอ่ะเขาจับช้อนไม่ค่อยถนัด เอาอุ่นไปช่วยป้อนเขาหน่อยสิครับ
เฮ้ยโอ้ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไม่เป็นไรครับเออผมกินเองได้ไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะมานี่ฉันช่วยเอง กินจ้ะ
ใจดีจัง
กินไปเถอะนะไม่ต้องพูดมาก
ยิ่งผมเห็นหน้าคุณนะ ทำให้ผมนึกถึงอบอุ่นมากเลยอ่ะ ไม่รู้ป่านนี้จะมีใครให้อาหารมันหรือเปล่าอ่ะ
อบอุ่น
อือ ชื่อแมวผมเองอ่ะก็แมวที่เราสองคนเจอพร้อมกันไง คือมันอยู่ตัวเดียวอ่ะไม่รู้เป็นไงบ้าง นี่ ผมเคยเห็นหน้าคนที่อยู่ในรูปนั้นน่ะ
อ้าวก็เพราะเอื้อทำงานอยู่กับคุณ จะไม่เคยเห็นได้ไงอะครับ
เอาเหรอแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอ่ะฉันอยากเจอเขาอ่ะ
นี่ พอสักทีได้ไหมเลิกทำตัวเป็นคนดีสักที
ทำไมครับผมผมไม่เข้าใจอ่ะ
นี่คุณจะเล่นละครไปถึงไหนเนี่ย
ผมไม่ได้เล่นละครนะครับคือผมไม่รู้เรื่องจริงอ่ะ
ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ ออกไป
คุณนุ่นนี่ ผมไปทำอะไรให้คุณโกรธอ่ะ
นี่ถ้าคุณไม่ออกไปเนี่ยฉันกับโอจะออกไปข้างนอกเอง
เออ คุณไม่ต้องออกไปนะครับเดี๋ยวหมูออกไปเอง คุณอยู่กับโอในนี้แหละ
อาจจะดูใจร้ายทำเหมือนไม่แคร์ที่แท้สำนึกผิดอยู่ข้างใน